สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาแก้ไขท่อน้ำฝนรั่วนะครับ นี่ครับ มันแตก เดี๋ยวเราจะมาแก้ไข ตัดต่อใหม่ใส่สายกันทรุดด้วย ให้มันยืดหยุ่นได้ นี่ครับ มาจากข้างบนนู่นครับ บนหลังคาเลย มาดูกันครับว่าเราจะแก้ไขยังไง นี่เราเอาไม่ได้ตัดอยู่นะครับ นี่ครับเราตัดขาดแล้วเราก็จะเอาท่อนี้ออก เราจะต่อใหม่โดยใส่สายกันทรุด ให้มันยืดหยุ่นได้ นี่ครับเราก็ตัดเรียบร้อยแล้ว นู่น เอาสายกันทรุดมา ลองดูดิ แล้วเราจะลองลองเอาสายกันทรุดสวมเข้าไปดู นี่ครับสายกันทรุดขนาดสี่นิ้ว เราใส่เข้าไปแล้ว เราจะต่อเข้าจ้ำเข้าที่เดิมเข้าตรงนี้นะครับ มาดูกัน ต่อไปครับ ท่อโซ่เข้าไปเลยครับ ขันเลย จะแน่นมากนะเดี๋ยวมันปิ้นออก ที่โต๊ะมันขาดนั้นตัวนี้มันปิ้นออกหมด เอาตึงๆก่อนมันไม่รั่วหรอกน้ำฝนไม่แรงหรอก ไม่มีแรงดันหรอก สีผ้ามาสวมดูดิ เออเอาเข้าไปนั้น เออ ดึงถอยหลังไหม เอาเยอะไหมไม่ท่อนที่มึงสวมเออเออเออ จะดูองศามันได้ไหม ดึงออกมาอีกได้ไหม อีกอีก เออเออพอได้อยู่ พอ นี่ครับวันนี้เราเตรียมการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่แล้ว ทาขาวเข้าไปครับแล้วก็สวมเข้าไปเลย กระแทกกระแทก ลองสวมเข้าไป ครั้งนี้ครั้งที่ทากาวเมื่อกี้ เออ เออ โอเค ออกมา ออกมาเลย ตอนนี้ออกมาด้วยทากาวนี่ก่อนแล้วก็ทาพร้อมกันเลย ใส่พร้อมกัน ก็ได้แล้ว ทานู่นก่อน เอาเลยเอาจริงเลยทาเลย ไปไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น อย่าเพิ่งสวมนะทานี่ก่อนทาทั่วๆ ตอนนี้เราจะเอาจริงนะครับท่านผู้ชม อันนี้ท่อติดสีแล้วก็ขูดสีออกนิดหน่อย สำคัญตรงที่ทาตอนทากาวทาให้ทั่วๆ โอ้ มันคิดทางทางไหนสวมสายยางวะ ทากาวใหม่ตัวไหนวะ ตัวนี้ ตัวนี้ทาตัวนี้ เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้ว เป็นวิธีการแก้ท่อน้ำฝน รั่วซึมแตก โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
ขอกราบขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ให้กับช่างเล็กนะครับสำหรับเพื่อนใหม่รอนานหน่อยนะครับเพราะว่าช่างเล็กจะกลับไปหาแน่นอนแต่ช้าหน่อย นะครับ ขอให้ทุกท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีอีกทีนะครับผม